หนูไม่ได้เป็นนะคะหนูบริสุทธิ์โอเค เราจะมาทำ quest ที่ห้อง ดาวน์โหลดไฟล์กันเฮ้ยมาถึงฆาตกรก็ทำการปั่นป่วนเลยอะโอ้โหไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เราค่อยตามไปที่หลังกันเลยมั้ง อ๋อใช่เรามี quest ที่ห้องบังคับยานอวกาศหรือเปล่า เป็นห้องอยู่ขวาสุดนะคะ เฮ้ย อย่าเพิ่งฆ่าหนูนะ ฟืบโอเค เสร็จแล้ว เราไม่รู้ว่าตอนนี้ใครเป็นนะครับ เฮ้ย ตกกระจายหมดเลย น่ากลัวมาก เฮ้ย อย่าเพิ่งฆ่าหนูนะ โอเคครับ เรามี quest ที่ห้องนี้นะครับ ต่อสายไฟกันอุ้ยมีคนตาย
อุ้ย เต๋าอ่ะ
เต๋าตายตรงไหนครับผม
ใครเจอ
ห้องยิงห้องแบบห้องหน้ายานอะ ที่มันต้องหาพิกัดอะถัดจากห้องยิง
อ๋อ
เขาเรียกตายในหน้าที่
ห้อง navigator เหรอ
อืมใช่ เจ๊แป้ง
อะไร
ฆ่าพี่เต๋าทำไม
อุ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้ฆ่า
อุ้ย
นี่จะชัดกันเลยนะครับผมขนาดนี้เลย
อุ้ย
เจ๊จะฆ่าได้ยังไงปาง
เพราะเจ๊วิ่งตามหลังหนูมาแล้วพี่เต๋าวิ่งสวนเข้าไปตรงนั้นพอดีว่าหนูวิ่งมาทิ้งขยะ
เฮ้ย
ไม่ใช่
พี่แป้งเหรอ
ปางฟังนะปางฟังเจ๊นะ เจ๊เนี่ยเดินตามเต๋าไปจริงแต่เจ๊เนี่ยฉีกออกไปตรงห้องยิงและเจ๊ออกไปตรง cafeteria แล้ว
ไม่เห็นใครไป พี่เต๋าสวนลงมานะพี่เต๋าไม่ได้วิ่งตามหนูขึ้นมานะพี่เต๋าสวนลงมาจากข้างบนเราวิ่งออกไปทางขวา
ไม่ใช่ ก่อนหน้านี้เนี่ยเจ๊อยู่กับลุงพีอยู่กับพี่ป๊อปในห้องไฟพอทำ quest เสร็จปุ๊บเจ๊เดินไล่ลงมาตรงห้องที่เป็นชิลแล้วเจ๊ก็ขึ้นไปแล้วก็เลาะไป cafeteria แล้วเจ๊จะเจอเต่าตรงไหน
ผมได้กลิ่นเลือด
แต่เมื่อกี้ปูให้ได้ก็จะมีเมื่อกี้เจอโอปอมีพี่กิตพี่ไหม
แล้วก็ผมด้วยพี่เจอผมด้วย
คิวเจอคิวด้วย
ใช่แล้ว
ตามผมแบบนี้ผม บอกเลยนะเกมนี้ผมจะจับตามองคุณนะ
ในคนร้ายจะมีพี่แป้ง
แต่พี่อยากเจอลุงพีแล้วก็เจอแป้ง
เอ้ยคุณกำลังกันหรือเปล่า
แล้วแต่คุณเลยคุณ
ก็ผมไปทำ quest ผมเป็นลูกเรือที่ชอบทำ quest
คือผมพูดอะไรผมก็เป็นฆาตกรหมดอ่ะ
ก็แมทที่แล้วคุณทำมาดีอ่ะคุณป๊อป
คุณสีแดง
คุณต้องมีเสรีในการพูดหน่อยผมอาจจะกลับตัวแล้วผมไม่ใช่ฆาตกรแล้ว
แต่แจงอะเชื่อน้องปางนะ
ผมไม่
แล้วแต่ผมจะ skip โหวตก่อนเพราะผมไม่รู้
เพราะว่าคนที่
คืออยู่ด้วยกันหมดเลยพี่แล้วมีพวกพี่อะที่ไปกระจุกอยู่แล้วมีคนตาย
นี่ผมจะจับตามองกันไว้ผม skip ก่อนก็ได้
โอเค
จะจับตามองผมก็ได้จะจับตูดมองผมก็ได้จะจับอะไรมองผมก็ได้
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนสงสัยเยอะนะเนี่ย
เฮ้ยมีคนสงสัยผมขนาดนี้เหรอ
มีคนนัวมีคนนัว
คุณก็ต้องยอมรับนะคุณซีบี
มันต้องมีคนนัวชัวร์ คุณอย่าเอาผมออกจากยานไอ้พวกชั่ว
ผมน่าจับตามอง
เอาล่ะครับ ตอนนี้พี่แป้งตกเป็นเป้าหมายนะครับ พี่แป้งกำลังโดนสงสัยนะคะทุกคนแต่ว่าเราเนี่ยจะพยายาม หาพยานที่อยู่นะคะแต่ว่าเราเนี่ยมี quest ด้านซ้ายครับผม เฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค แล้วเราก็จะไปทำ quest ที่บริเวณห้องไฟนะครับ เฮ้ยซีบิงซีบิงซีบิงเดินมาทำไมอย่าเดินมา โอ้ยกลัวพี่แป้ง4 7อุ้ย
ไอ้วะ
นั่นไงคุณค่าปิดปาก
เฮ้ย
คุณค่าปิดปากอ่ะ
คุณค่าปิดปากใช่ไหม
ไม่ใช่
เจ้าศพไปไหนคะพี่
หนูเจอตรงไอ้ที่มันเป็นหมุนหมุนอะหมุนหมุนวิทยุอะเมื่อกี้พี่ยังเดินตามโอปออยู่เลย
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้หนูเดินกับพี่กิตแล้วเดินกับโอปอที่เดินลงมาแล้วเราจะไปห้อง O2 อะแล้วพอเสร็จปุ๊บหนูเดินมาหนูเห็นศพไอ้ปางอยู่หน้าห้องไอ้ที่มันเป็นหมุนหมุนอะ
พี่แป้งแต่พี่กิตอยู่กับผมตอนนี้นะ
ไม่ใช่ตอนที่ลงไปตอนแรก
เลยตอนแรกแป้งอยู่ security กับพี่ แล้วแป้งก็เดินออกไปพี่ไปทำห้อง reactor
คือตอนแรกอะแจงอะไม่มั่นใจสี่คนนะพี่ที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันกับพวกเราอะก็คือจะมีพี่แป้งมีลุงพีมีพี่ป๊อปแล้วก็น้องปางแต่น้องปางตายแล้วเพราะฉะนั้นเหลือ3คนแต่ว่ามันต้องมีฆาตกรในนั้น
มันต้องมีสิ
แจงจะต้อง
กำลัง
ล่าสุดพี่แป้งซีบิงอยู่ไหนนะครับ
อยู่ห้องวงจรปิด
ล่าสุดเจอใครนะครับอยู่กับใครนะครับ
เฮ้ยจริงแป้ง
อยู่กับพี่กิต
ใช่ปะพี่กิตอยู่กับพี่กิตปะ
อยู่กับพี่กิต
แป้งเดินไปสักพักแล้ว
ไม่ใช่คือ
ล่าสุด
เดี๋ยวก่อนผมเล่าสถานการณ์ให้พวกคุณฟังก่อนผมไปห้องวงจรปิดแล้วพอผมออกจากห้องวงจรปิดผมยังเห็นพี่กิตพอเห็นพี่กิตเสร็จปุ๊บหนูออกจากห้องวงจรปิดปุ๊บพี่กิตเดินขึ้นไปข้างบนแล้วแป้งเดินลงมาแป้งเจอโอปอพอเจอโอปอเสร็จปุ๊บมันไปต้องไปห้อง O2 แล้วหนูก็เลยเดินขึ้นไปแล้วหนูเฉียดไอ้ตรงกล่องนั่นน่ะแล้วหนูเห็นศพน้องปางอยู่หนูก็เลยไป report ถ้าหนูไม่ report ไม่ได้ใช่ไหม หรือว่าได้ ถ้าได้หนูจะได้ไม่ report ทำไมหนูต้องกลายเป็นคนผิด
แล้วพี่ป๊อปอยู่ไหนคะเมื่อกี้พี่ป๊อปอยู่ไหน มีใครอยู่กับพี่ป๊อปไหมคะ
ตอนนี้เขาเงียบแปลก
เฮ้ยเขาเป็นคู่รักนักฆ่าหรือเปล่าวะ
อ๋อพี่กำลังจะไปกล้องวงจรปิดเพื่อไปดูว่าใครทำอะไรบ้างตามนิสัยปกติของพี่อยู่แล้ว
คุณไม่ทำ quest เลยเนาะคุณรู้แต่กล้องวงจรปิด quest ไม่ทำเลยนะพี่นะ
คุณรู้ได้ไงว่าผมไม่ทำ quest คุณเดินตามผมเหรอ
12วิ 12วิ 12วิ
เฮ้ยเอาไงครับทุกคน
ผมสงสัยคุณมากเลยอ่ะคุณสีแดงอ่ะ
ถ้าคุณสงสัยผม
ผมไปก่อนแล้วผมไปก่อนแล้ว
ตาม
ผมรีบ
เฮ้ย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 ใครนัวใครนัว
โอ้โห
โอ้ยเนี่ย
คู่รัก
ผมกันอีกแล้วอ่ะ ผม
เฮ้ย
ทุกคนฟังนะ ถ้าเกิดมีศพ
อย่างเงี้ย
ฉันจะไม่ report เด็ดขาด
คุณยืนเฝ้าเลยนะ
โอเคทุกคน เอาล่ะ เราขอมาทำ quest ที่ห้องแอดมินต่อแล้วกันเนาะ มาต่อสายไฟ ตอนนี้ยังหาฆาตกรไม่ได้เลยนะคะ ไม่รู้เลยว่าใครเป็นเว้ย แต่ก็แอบสงสัยพี่แป้ง พี่ป๊อป พี่แจงเหรอ อันนี้ไม่รู้เลยอะแต่ว่าเรามี quest ที่ห้องบริเวณด้านขวาสุดนะครับ โอเค ไม่รู้ว่าเราจะมาเดินเจออะไรหรือเปล่านะกลัวมากเลยอะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะโอเค เราจะวิ่งมาที่โอ้โหยอ้าวเสือเหรอโอเคครับ เรามี quest ที่ห้องพยาบาลนะคะต้องรีบไปครับ เอ๊ะใครเป็นว่าชึบโอเคฟึบเราเหลือ quest สุดท้ายครับก็คือห้องด้านล่างนะครับเอ้ยอย่าละพี่แป้งกลัววิได้ไงอ่ะต้องรีบมาใส่รหัสก่อนนะครับโอเค24857โอเคครับเอาละตอนนี้ไม่รู้ว่าใครเป็นนะครับ เอ๊มีคนตายหรือเปล่านะไม่มีเนาะโอเคฟึบมาเราเหลือ quest ที่ห้องด้านซ้ายนะคะรีบไปดีกว่าวิมีคนตาย
เฮ้ย
ครับ
เฮ้ยลุงพีตายตรงไหนเนี่ย
ลุงพีตายตรง
พวกคุณไม่ต้องมาสงสัยผมนะ เมื่อกี้เนี่ยผมเป็นคนทำ O2 ผมบอกไว้ก่อนเลย ผมร้อนตัว
เมื่อกี้พี่กิตอยู่ไหนอะ
เอาก็อยู่กับ
พี่
กิตกับไม้เห็นอยู่
อยู่กับพี่แล้วก็มีพี่ไม้ด้วย
สามคนเลยอ่ะ
อ๋อหนู
ไอ้ตรงที่เติมน้ำมันน่ะ
เดินสวนลุงพีไปอ่ะ
แต่เมื่อกี้พี่ป๊อปก็อยู่แถวนั้นแจงเดินผ่านห้องน้ำมันมายังไม่มีศพเลย
ไม่ใช่
ไอ้ตรงห้องน้ำมันเนี่ยเราเดินผ่านกันไปเนาะพี่กิตพี่ไม้ที่เราเดินตรง
แต่พี่ว่าโอปอไม่เป็นเพราะพี่เห็นโอปอทำ
ใช่หนูเป็นคน
ถ้าโอปอไม่เป็นแล้วมันจะเหลือใครอะครับเนี่ย
เมื่อกี้หนูก็เติมน้ำมันอยู่มีใครเห็นหนูเติมน้ำมันไหม
ไม่
ไม่เห็น
ไม่เห็น
ไม่เห็นค่ะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
แต่ว่าพี่ป๊อปน่าจะเป็น
จริงๆป่ะแป้งว่าทุกคนกลั่นแกล้งแป้งแล้วล่ะ
พี่ไม่รู้ก็พี่ไม่เห็น
ไม่เห็นเหมือนกัน
คุณกลั่นแกล้งผมแล้ว
พี่แป้งเลยอ่ะเราไม่เห็นพี่แป้งเลย
ไม่ใช่คือพี่อ่ะ
ไม่เห็นได้แค่ผมเดินผ่านทุกคนบ่อยมากเลยทุกคนแบบ มองผมเป็นอากาศธาตุใช่ไหม
แต่พี่ป๊อปผ่านแถวนั้นบ่อยนะแต่แจงกับพี่ไม้แล้วก็พี่กิตอ่ะอยู่ด้วยกัน
ไม่ไอตรงที่พี่เจออ่ะมันคือไอตรงที่มันทิ้งขยะคือลุงพียืนอยู่ตรงนั้นมั้งแล้วโดนฆ่าเพราะว่าโอเค
ขยะไหนครับ
ไอตรงถังขยะที่ทิ้งออกนอกอวกาศไอตรงข้างล่างอ่ะ
โดนฆ่าโดนฆ่าเนี่ยใครครับ
อะไรนะ
ที่มันมีน้ำมันด้วยไงที่มันจะมีน้ำมันตอนแต่ว่า
น่าจะฆ่าเองโหวตเองหรือเปล่านะ
พี่จะทำอย่างนั้นเพื่ออะไรอ่ะอย่างแรกเลยนะ พี่ลองดูนะ3คนเนี่ย1 2 3 4ที่บอกยืนยันได้อ่ะอาจจะฆ่าแล้วค่อยกลับมาก็ได้ใครจะไปรู้ คุณจะมาพิสูจน์
เมื่อกี้มีใครอยู่กับใครบ้างอ่ะ มีใครอยู่กับใครบ้าง
เพิ่งเดินสวนออกมาห้องแอดมิน
ทำไมยืนเฝ้าพี่ตั้งแต่แรกเลย
เห็นโอปอด้วย
เห็นโอปออยู่ในห้องแอดมิน
ตั้งแต่งั้นถ้าคุณอยู่ด้วยกัน4คนตลอด24ชั่วโมงอ่ะคุณค่อย
24ชั่วโมง
ไม่ใช่24
ไม่รู้ว่าผมโหวตสีแดงก่อน
ผมเพิ่งโทรไปหาหมอกิ confirm มาเขา confirm ว่า
เอาไงพี่
หมอกิว่าไงครับผม
เอาไงจะโหวตใคร
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
นี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ผม skip ก่อนก็ได้
เอาไป skip ไป
วาย
เนี่ย บอกเลยนะ ทุกคุณ
เต็งเต็งไป
ผมบอกแล้วว่าสีแดงอะสีแดงมันเป็นแบบเหยื่อ
ใครเป็นไม่รู้ว่าแต่ว่า โอเคเราจะไปที่ห้องกล้องแล้วกันเนาะ มีคนปิดประตูฆ่าเหรอเฮ้ย หรือว่าสองคนนี้จะเป็นวะ เฮ้ย อย่านะ น่ากลัวมาก ตอนนี้ไม่รู้ว่าใครเป็นนะคะ เอาล่ะ ฆาตกรทำการปั่นป่วนนะคะ ตอนนี้คนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเนี่ยก็จะมีพี่ป๊อปคนเดียวเท่านั้นนะคะทุกคน อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย หรือว่าจะเป็นพี่ไม้วะ เฮ้ยไม่รู้ ใครเป็นก็ไม่รู้ตาเนี้ย เฮ้ยอย่านะ รู้สึกว่าจะมีคนไม่ทำ quest นะคะเพราะว่า quest ไม่เอ้า ไม่ใครเป็นฆาตกร ไม่นะ วิ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ย จุ๊บแจงตาย
พี่แจงตาย
เฮ้ย
เดี๋ยว
พวกพี่ได้3คนแหละใครเป็น
พี่ไม่เป็นพี่
มีพี่กิตพี่ไม้พี่แป้ง
กดไฟอยู่เลย
อุ้ย
ผมเดินมากับตะกิด
พี่ป๊อปตายแล้ว
เมื่อกี้ก็เดินมาด้วยกันเมื่อกี้หนูเต้นโชว์ด้วย
ป๊อปโหวตกันเราโหวตป๊อปออกไปไง
ใช่ไง
ไม่เห็นเลยจังหวะผมเปิดไฟพอดีว่ะ
พวกพี่อ่ะใน3คนน่ะใครเป็น
พี่ไม่เป็นกับจุ๊บแจงจริงๆ
หนูเข้าไปที่หลัง
นี่ก็ไม่ได้เป็น
ใช่เพราะว่าพี่จุ๊บแจงตะกิดอะอยู่ด้วยกันตลอดเวลา
หนูก็อยู่ทำไมหนูเป็นอากาศธาตุสำหรับทุกคนอีกแล้วเหรอ เฮ้ยเมื่อกี้หนูยังเต้นโชว์ทุกคนอยู่เลยอะ
เฮ้ย
เอาอีกแล้ว
เต้นเพลงอะไร
เต่า
พี่ไม่เห็นกันเลยเหรอ
พี่ไม่เห็นจังหวะพี่เปิด
ไม่เห็นก็เมื่อกี้
พี่ไม่
ก็เมื่อกี้เปิดไฟอยู่
พี่ต้องใส่แป้งเอาจริง
จริงเหรอ
ใช่
อุ้ย
คุณโหวตใครเนี่ย
เขาโหวตพี่แป้งนั่นแหละ
พี่ไม้สงสัยหนูก็โหวตพี่ไม้อะเมื่อกี้หนูเปิดไฟอยู่เลย พวกคุณจะเสียใจ คุณปล่อยให้ฆาตกรลอยนวลคุณพวกคุณจะเสียใจ
จริงเหรอพี่ ไม่นะ
โอปอคุณพลาดแล้ว
เฮ้ย
จบไหมอ่ะ
จบแล้ว
ร้ายกาจ
ผมบอกแล้วไม่มีใครเชื่อผมเลยไม่เคยมีใครเชื่อ
ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน